ครับสวัสดี FC สุผู้สุคนนะครับ ทุกๆประเทศนะครับ วันนี้มาทำงานพี่น้องนะครับ วันนี้หิมะตกนะพี่น้องท้องฟ้านะครับหิมะตกเล็กน้อยพี่น้องนะครับ เป็นสะเก็ดน้ำพี่น้องสะเก็ดน้ำแข็งนะครับหล่นลงมาจากฟ้าพี่น้อง นะครับ ครึ้มอย่างนี้ตกทั้งวันนะพี่น้องนะครับส่วนนี้ก็มีแต่ท่านได้เป็นหิมะได้พี่น้อง เป็นแค่สะเก็ดน้ำแข็งนะครับ ลงมานะครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้มาเฮ็ดงานนะครับ ทำงานที่รีสอร์ทนะพี่น้องรีสอร์ทริมทะเลนะครับมาติดฟ้านะพี่น้องมื้อนี้นะครับ ก็เลยเห็นบรรยากาศดีก็เลย ถ่ายพี่ให้น้องเบิ่งนะครับ โอ้มีโอกาสสิมาจั่งซี้เดะพี่น้องนะครับ มันนานๆกว่าจะได้มานี่6 ปีแล้วพี่น้องเพิ่งได้มาเฮ็ดงาน รีสอร์ทนะครับ ที่ติดกับชายทะเลนะพี่น้องเป็นที่สถานที่ท่องเที่ยวนะครับ เขารีไซเคิลใหม่นะพี่น้อง ไกลนะครับ นั่งรถมากับ เกือบ2 ชั่วโมงนะพี่น้องทะเลสวยงามมากพี่น้องอู้งามหลายนะครับ ไปพาพี่พาน้องชมนะครับ ว่า มันสวยงามแบบใดนะครับ นะครับเรือกะแล่นอยู่พู้นพี่น้องช่วงนี้น้ำทะเลลดเนาะพี่น้อง น้ำทะเลลดนะครับ เรือแล่นอยู่ตอนนี้กำลังจะขึ้นนะพี่น้อง หิมะก็ ตกนะครับตกนิดหน่อยพี่น้องนะครับ เป็นสะเก็ดแค่น้ำสะเก็ดน้ำแข็งนะครับ มันยังบ่เม็ดใหญ่นะพี่น้องเดี๋ยวคันเม็ดใหญ่ผมก็สิ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับไปชมบรรยากาศนะพี่น้อง ดีคักพี่น้องโอ้บรรยากาศดีอากาศเย็นนะครับ พี่น้องช่วงนี้เกาหลีก็ หนาวเย็นนะครับ เย็นคักพี่น้อง ใบไม้บนภูเขาก็เริ่มเปลี่ยนสีหลายแล้วพี่น้องนะครับ รู้สึกว่าน้ำลงเนาะ น้ำลงพี่น้อง เรือแล่นอยู่พุ่นครับพู้น กำลังจะขึ้นพี่น้องกำลังจะขึ้นนะครับ เบิ่งบรรยากาศพี่น้องรอบๆโดยรวมนะพี่น้องโอ้บรรยากาศดีนะครับรีสอร์ท พระเจ้า เฮ็ดใส่คนมาท่องเที่ยวมานอนพักบรรยากาศนะพี่น้องโอ้สระน้ำก็ยัง บ่ได้เปิดใช้นะครับ เพราะว่า ช่วงนี้เพิ่นกะ นั่นไหมพี่น้องนะครับ เพิ่นรีไซเคิลใหม่พี่น้องปรับบรรยากาศคือซ่อมแซมใหม่นะครับ มีโอกาสได้มาเฮ็ดฝ้าพี่น้องโอ้งามจากนั้นเพิ่นปล่อยน้ำไป เป็นสระน้ำพี่น้อง สระน้ำที่สวยงามโอ้ตอนนี้มีน้ำนะพี่น้อง เป็นหมองเดินชมวิวเลยดิพี่น้องนะครับ ติดกับทะเลนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสระว่ายน้ำนะครับก็สิประมาณว่า ถ้าทำเสร็จแล้วมาพี่น้อง คนก็สิไปเล่นน้ำทะเลนะครับ พี่น้อง เล่นน้ำทะเลเสร็จแล้วก็ต้องมาอาบน้ำบนสระล้างตัวนะพี่น้อง โอ้เฮ็ดเจ้าเฮ็ดดีครับพี่น้องงามวิวสวยงามมากนะครับคุณนะ โอ้ยให้มันน้ำขึ้นสิงามนี่พี่น้อง ภูเขาลำนองไฟก็เต็ม เมืองเกาหลีนะครับ เป็นเมืองภูเขาที่เยอะนะพี่น้อง โอ้งามงามพี่น้อง บรรยากาศนะครับ โดยรวมนะครับมื้อนี้เบิ่งพี่น้องมันครึ้มนะครับ ครึ้มๆจังซี่บ้านเฮานี่ฝนตกเด้อพี่น้อง แต่ว่า ในระยะเวลาหนาวนี่ครึ้มอย่างนี้จะหิมะลงพี่น้อง ครึ้มหิมะนะครับโอ้สวยงามพี่น้องตึกอยู่ฝั่งพุ่น น้ำทะเลรถนะครับ สวยงามมากนะพี่น้อง โอ้ยงามพี่น้อง โดยรวมนะครับ โดยรวมภาพรวม นี่เขาจะ กำลังซ่อมแซมพี่น้อง ครับก็ยังจะบ่สวยงามบ่ปานใดนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นทุ่งนานะพี่น้องฝั่งนี้นะครับ ทาสีใหม่รีไซเคิลใหม่พี่น้อง โอ้งามงามวิวกันเฮ็ดได้แล้วสิงามอยู่นี่พี่น้อง นะครับบรรยากาศได้เลยแหละพี่น้อง นะครับ ก็เอาภาพไปเล็กน้อยๆมาให้ FC เฮาเบิ่งครับ มีโอกาสหม้องใดมันสวยงามผมก็ ถ่ายมาให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ สวยงามมากนะครับ กำลังเฮ็ดพี่น้องเพิ่นกำลังทาสีใหม่นะครับ ส่วนผมก็ มาทำฝ้านะครับ ติดฝ้าเพดานพี่น้องนะครับ พี่น้องนะครับ อากาศนี่เย็นมากๆนะครับ เย็นพี่น้องเย็นมือเย็น เสือสองสามตัวแล้วครับ รีไซเคิลใหม่หมดพี่น้องทาสีเขาเจ้าทาสี ช่างภายในก็ เฟอร์นิเจอร์อีหยังก็ทำหลายอย่างนะครับ มาด้วยกันสามคนพี่น้องนะครับ เพื่อนร่วมงานนะครับ คนไทยด้วยกัน โอ้งามงามพี่น้อง เป็นแต่มานอนหน้าร้อนพี่น้อง มาเล่นหน้าร้อนเนาะแต่ว่าช่วงนี้มันหน้าหนาวนะครับก็จะก็ซ่อมแซมหน้าหนาวแล้วก็ ฤดูร้อนก็สิเปิดให้คน เช่านะพี่น้อง หนาวบ่หนาวก็เป็นได้ดังไฟได้พี่น้องเฮ็ดงานไปนำนะครับ คนภายนอก พี่น้อง ดังไฟฟิงนะครับ ก็จะประมาณนี้พี่น้อง เตาไฟ เจ้านะครับ ดังไฟนะพี่น้องต้องดังแบบนี้นะครับไปดังใส่พื้นคือบ้านเฮาไว้เกาหลีครับต้องมีปี๊บนะพี่น้อง มีปี๊บใส่นะครับดังไฟนะ ประเทศเกาหลีอู้ หนาวเย็นนะครับ หนาวเย็นหนาวเย็น เพื่อน ร่วมงานส่งกาแฟมาให้แล้วพุ่นนะครับไปกินกาแฟพี่น้อง เพื่อนร่วมงานส่งกาแฟมาให้บ่ ครับ ขอบคุณครับกาแฟ น้ำร้อนบ่ล่ะตะมอน
ฮ้อนไปนั่งยืนหาตั้งโดน
บ่ มา
ว่าคือด้านฮ้อนแท้บ่ได้แท้
ลงไปข้างล่างพุ่นมาชมวิวพี่น้องเพื่อนร่วมงานนะครับ เบิ่ง เอาของ นะครับ พี่น้อง สถานที่ท่องเที่ยว ต้องใส่อุ่นๆนี่พี่น้องเสื้อกันหนาวกางเกงขาห่อนอย่างดีนะครับหน้าหนาวพี่น้องต้อง safety อู้ สวยงามครับตรงนี้อาจจะเป็นที่กิน กาแฟเขาเจ้าพี่น้องนะครับ ถ้ามันทำเสร็จนะครับก็เป็น โรงอาหารริมทะเลประมาณนี้นะพี่น้อง โอ้งามหลาย สุดยอดนะครับ ถ้าทำเสร็จหมดนะครับเฮ็ดใหม่แล้วก็จะเป็นหม่องกินข้าวนั่งชมนี่พี่น้องมีหน้าต่าง ชมทะเล ชายหาดทะเลก็สิประมาณนี้พี่น้อง มีสะพานลงฝั่งพุ่นแต่ว่ามันพังแล้วก็จะสิซ่อมแซมใหม่นี่พี่น้องครับ มีคนเล่นน้ำนะครับ ซ่อมแซมลงไปใหม่เรื่อยๆ โอ้ งามพี่น้องงามบรรยากาศนะครับ โอ้ยธงประเทศใดเนี่ยนะพี่น้อง มีทุกประเทศตัวนี้ ธงมีทุกประเทศเลยตัวนี้ นานาชาติ มาเที่ยวที่นี่ มันมีธงประเทศไทยเฮาพี่น้อง <laughs> ไม่เห็นธงประเทศไทยเลยนะครับ โอ้โหเห็นอยู่พี่น้องอยู่ริมหมู่ นะครับ ตรงนี้ก็จะสิ ซ่อมแซมนะพี่น้องนะครับ มันเป็น ทางลงทะเลนะครับก็อาจดีบ่ดีก็สิอาจสิมีเรือได้พี่น้องนะครับ เฮ็ดสะพานลงไปมันห่างนะครับให้เรือมาจอดแล้วก็พานักท่องเที่ยวพูนไปมันสิมีเมืองอีกเมืองหนึ่งลงไปฝั่งพุ่นนะครับ ก็สิขี่เรือไปนะครับ คิดว่านะพี่น้อง บรรยากาศก็โอเคโอ้ดีอยู่พี่น้องครับ หิมะก็ตกมาล็อกป๊อกแป๊กพี่น้องเป็นสะเก็ดน้ำแข็งลงมานะครับ เบิ่งภาพรวมพี่น้อง ข้างบนนะครับ มันเป็น รีสอร์ทติดชายทะเลเนาะพี่น้อง ก็สวยงามอยู่นะครับ บรรยากาศนิดๆน้อยๆให้พี่น้องเบิ่งนะครับ งามมาก เป็นท่าเรือ ท่าขึ้นเรือนะครับ มารีสอร์ทนะครับ คิดว่านะพี่น้อง สวยงามครับ สวยงาม ตามท้องเรื่องนะครับ เอาบ่หนาวพี่น้อง ใส่อีโม่งนะครับ ผ้าคลุมหน้าต้องคลุม มันสิตลอด มันเย็นพี่น้องนะครับ มันเย็นก็ดึงขึ้นมานะครับ ท่าเรือทะเลพี่น้อง โอ้ สวยงามมากนะครับ ไป เราก็จะไปเฮ็ดงานนะครับ แต่ก็ขอบบุญขอบคุณเอฟซีสู่ผู้สู่คนนะครับ ที่เป็นกำลังแรงใจให้มาตลอดครับ พี่น้อง เดินไปทำงานนะพี่น้อง มันก็บ่ายแล้วครับ ไปทำงานแล้วคุณ ยังเอิ้นสกูตเตอร์บ่ เรือแล่นในน้ำพี่น้อง จอดอยู่ อู้ บรรยากาศดีมากพี่น้อง โดยรวม ดอกไม้ก็หล่นแล้วนี่ ดอกซากุระนี่พี่น้อง ช่วงหน้าหนาวมันหล่นหมดแล้ว มันก็หุบตัวไว้พี่น้อง ซากุระ เวลาหมดหนาวออกมานี่สีชมพูงามนะครับ ไปทำงานนะครับ ไปทำงาน เอานิดหน่อยมาให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ บรรยากาศนะครับ โดยรวมพี่น้องนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้มาตลอดนะครับ โอ้ย โอ้ย งามพี่น้อง ไป ลุยงานนะครับ พี่น้อง ยิงฝ้าอยู่นี่ครับ
เรือไผบ่
ยิงฝ้าภายในนะครับ ช่างม่อนยิง ช่างม่อนเป็นคนยิงฝ้า ยิงช่างพุ่น ยิงฝ้าพี่น้อง ฝ้าเพหนัง ผนัง <laughs> ฝ้าเพดาน ช่างม่อนยิงอยู่ <laughs> ภายในเขาเจ้าก็ทาสีเนาะพี่น้องครับ ผมก็จะไปเฮ็ดฝ้าชั้น 3 ลงมาเนาะพี่น้อง ช่างสีก็ทำนะพี่น้อง เจ้าทาสีใหม่ เฮ็ดวงกบเฮ็ดหยังใหม่หมดเนาะพี่น้อง ฝ้านะครับ เราก็ทำฝ้าใหม่นะพี่น้อง ทาสี โอ้ รีไซเคิลใหม่หมดนะพี่น้อง ไป ชั้นนี้ชั้น 3 นะครับ ทุ่งนาสวยงามบ่พี่น้อง ชั้น 3 นะครับ ขนของกันมามีอะไรพี่น้อง นะครับ เราจะมาไล่ยิงแต่ละห้องนะพี่น้อง ไล่ยิงฝ้านะครับ ฝ้าห้องน้ำพี่น้อง ยิงฝ้านะครับ ไล่ยิงฝ้า อู้ นี่ก็จะทำใหม่พี่น้องนะครับ ทำใหม่ โอ้ ขึ้นมาชั้นนี่ก็คืองามแท้ละพี่น้อง บาดนี้พุ่น อู้ ข้างล่างหนาวก่อไฟอยู่พี่น้อง สวยงามครับพี่น้อง ข้างล่างนะครับ ทะเลสีงาม วิวสวยวิวงามพี่น้อง โอ้ นี่คือเป็นห้องพักงามขนาดนี้พี่น้อง มีฮอดซันลอยนะครับ ข้างบนพี่น้อง ลุยงานต่อนะครับ สู้ๆ มาเกาหลีเฮ็ดได้กู้อย่างนะพี่น้อง ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะพี่น้อง สวยงามนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นทะเล ข้างหลังก็จะเป็นทุ่งนา เห็นขาวๆ บ่พี่น้อง ขาวๆ นะครับ มาเกาหลีใหม่เป็นหยังน้อพี่น้อง ที่ได้มันกองเฟืองนะครับ เขาเก็บเฟืองแล้วเขาก็จะเอาผ้ายางพันไว้นะพี่น้อง กองเบ้อเร่อเบ้อร่านะครับ เอาไปขายนะครับ มัดกองเฟืองนี่พี่น้องนะครับ เกาหลีเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วเขาก็จะเก็บฟางแบบนี้นะพี่น้องนะครับ แล้วก็ไปขายพู้น ขาวๆ เต็มทุ่งนาอากลากมันยังพี่น้อง มีแต่ก้อนเฟืองนะครับ เก็บนะครับ ออดนกแตกบึ้มมาพี่น้อง นกเป็ด นกเป็ด พี่น้อง ตอนนี้น้ำกำลังขึ้นนะครับ 4 โมงเย็นนะครับ พี่น้อง ครับ น้ำกำลังขึ้นเลยนะครับ ตอนเที่ยงยังบ่ขึ้นครับ ตอนนี้ขึ้นแล้วพี่น้อง สวยงามมากนะครับ น้ำขึ้น
เอาอยู่บ่ มีอยู่
ครับ ครับ ช่าง คือดูยาม 5 โมงแถวนี้ ช่าง โอ้ อาย
ตาย 5 โมงเลย
กลับ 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 เลิกงานแล้วนะครับ พี่น้อง มื้อนี้นะครับ โอ้ พี่น้อง ยิงได้สองชั้นนะครับ ทำฝ้ามื้อนี้พี่น้อง มีสองชั้นนะครับ กลับบ้าน 5 โมงแล้วนะครับ บ๊ายบาย กลับบ้านแล้วนะครับ สวัสดีครับ ชมบรรยากาศตอนแลงพี่น้อง น้ำทะเลขึ้นพี่น้อง ขึ้นตอนเย็นนะครับ น้ำทะเลขึ้นตอนเย็น ขึ้นหลายกว่าเก่าพี่น้อง หลายกว่าก่อน 4 โมงครับ สวยงามมากนะครับ สะพานของเฮาย่างลงไปเบิ่งนะพี่น้อง ก็จะท่วมๆ นะครับ กลับบ้านแล้วครับ ชมวิวตอนแลง มา มา ทางรถ เนี่ยจอ